สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะมันกำลังสู้กัน นะ ระหว่างมหาอำนาจและเอาเรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องผลประโยชน์ทำไมวัคซีนต้องเป็นผลประโยชน์ด้วยท่านผู้ชมคิดดูฮะประชากรของโลกมีอยู่ 7,000 ล้านคน 7,000 ล้านคนครึ่งหนึ่งของ 7,000 ล้านคนเนี่ย นะครับต้องการใช้โควิด -19 ถ้าใช้โควิด -19 ครึ่งโลกเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่ามันจะมีเงินมูลค่าเท่าไหร่มากกว่าอาวุธเท่าไหร่ นะครับขณะเดียวกันบางคนบอกโอ้ยเนี่ยแค่ยาก็พอแล้วยาเท่าไหร่ซับเนี่ยคนป่วยณปัจจุบันตอนนี้มีคนป่วย7ล้านกว่า7ล้านกว่ากับ 4,500 ล้านท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันไอ้คนที่ป่วยไปมันก็ต้องการวัคซีนเหมือนกันก็กลับมาที่เดิมนั่นหมายความว่าเรื่องของวัคซีนมันเป็นสงครามไวรัสเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ <coughs> ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงหนีไม่พ้น เรื่องราวนะฮะเรื่องของวัคซีนมีคนถามว่าตกลงจะยังไงนะฮะและตกลงจะออกเมื่อไหร่ นะครับแล้ววัคซีนโควิด -19 เนี่ยจะทำให้สถานการณ์ของโลกดีขึ้นหรือไม่นะครับหักกันไปหักกันมานะครับเรื่องของ สถานการณ์ที่เรียกว่าสงครามไวรัสระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนและทำให้ประเทศอื่นๆทั่วโลกได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์ทั่วโลกวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับสยองชาวออสเตรเลีย โต้คลื่นฮะเจอฉลามขาวนะครับยักษ์ยาว3เมตรขย่ำจนกระทั่งเสียชีวิต นะครับ CNN รายงานว่าชาวออสเตรเลียนะครับวัย 60 ปีรายนี้ เป็นชาวรัฐควีนแลนด์โต้คลื่นในนอกชายฝั่ง ฮอส ซอสบีชนะครับใกล้เมือง คิงลิฟคลิฟนะครับทางชายฝั่งของรัฐนิวเซาท์เวลส์แต่เขากลับถูกฉลามขาวยาว 9.8 ฟุต หรือราว 3 เมตรเข้าทำการจู่โจมทำร้ายการแถลงข่าวของเจ้าที่ท้องถิ่นนะฮะว่าหน่วยฉุกเฉินได้รับแจ้งนะครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกา ในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมามีชายคนหนึ่งถูกฉลามขาวนะครับทำร้ายที่ ซอลบีชนะครับนักโต้คลื่นหลายคนพยายามเข้าไปช่วยคนนี้นะครับแต่ก็พยายามขับไล่ฉลามไปก่อนแต่ถูกผู้ ก่อนนำผู้รับบาดเจ็บถึงชายฝั่งแล้วก็ต่อมาก็พบว่า เขาเนี่ยบริเวณหลังต้นขาซ้ายอาการสาหัสแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลแต่ที่น่าเศร้าก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุในเวลาต่อมา ซึ่งตำรวจก็มีการ <coughs> สั่งปิดชายหาดนะครับแล้วก็ติดตามเป็นเวลากว่า 24 ชั่วโมงนักชีววิทยาลงพื้นที่สังเกตการชายฝั่งโดยส่งเจ็ตสกีโดรนแล้วก็เฮลิคอปเตอร์หลายลำออกแกะรอยนะครับตามหาฉลาม ก่อนพบแล้วก็ถ่ายรูปไว้ได้แต่ไม่มีการสังหารฉลามตัวนี้แต่อย่างใดนะก็แปลกดีเหมือนกันนะ นะครับ คือโดยส่วนมากอะฉลามมันทำการโจมตี <coughs> นะครับมนุษย์เนี่ย เพราะคิดว่ามนุษย์เนี่ย เป็นช้างน้ำ นะครับก็เลยทำการโจมตีนะพอลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ยิ่งอยู่บน ก็เรียกว่ากระดานโต้คลื่นเนี่ยก็เลยทำให้เหมือน ช้างน้ำมากเขาก็เลยโจมตีบริเวณขาเป็นสำคัญสังเกตฮะคนที่โดนเนี่ยฉลามโจมตีเนี่ยจะโดนโจมตีบริเวณขานะโดยส่วนใหญ่พอโดนโจมตีบริเวณขาโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะฮะคนนี้ก็เสียชีวิตนะเพราะอายุเยอะอายุ60ปีแล้ว ในขณะที่นิวซีแลนด์เตรียมยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ทั้งหมด สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่านาง จาซินดา อาร์เดนนะครับ นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ประกาศยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์นะครับในประเทศทั้งหมดเข้าสู่การเตือนภัยระดับที่1ซึ่งเป็นการ ระดับที่น้อยที่สุดหลังจากที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศได้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์ได้สำเร็จ นะครับซึ่งการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ครั้งนี้ส่งผลให้งานอีเวนต์ต่างๆสามารถกลับมาจัดได้ตามปกติขณะที่ธุรกิจการท่องเที่ยวและก็บริการสามารถเปิดทำการได้รวมถึงระบบการขนส่งสาธารณะที่สามารถให้บริการตามปกติได้เช่นกันนะนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์ในขณะที่ม็อบของอังกฤษประท้วงนะครับต้านสีผิวลุมโค่น รูปปั้นพ่อค้าทาสโยนลงแม่น้ำนะ BBC นะครับรายงานว่าประชาชนในสหราชอาณาจักรออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านการเหยียดสีผิวซึ่งมีชนวนเหตุฆาตกรรมจากจอร์จฟลอยด์นะครับวันที่ 2 เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2563 โดยมีการชุมนุมในกรุงลอนดอนนะครับแล้วก็ ทั่วประเทศเช่นเมืองบริสตอสนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์วูดแฮมตันนะครับนอตติงแฮม นะครับแล้วก็ลาสโกแล้วก็เอดีบาระนะครับการประท้วงใหญ่ เป็นไปอย่างสงบทั้งวันแต่ก็มีรายงานว่ามีผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับกับตำรวจที่เมืองเวสเทิร์น มิสเตอร์นะครับ จนเจ้าที่นะครับสลายการชุมนุมขณะในช่วงค่ำ 22 นาฬิกาการประท้วงที่อาคารรัฐสภาสูงในกรุงลอนดอนเริ่มรุนแรงขึ้นและมีการขว้างปาขวดใส่เจ้าที่จะเกิดการปะทะกันนะครับตำรวจพยายามที่จะจับกุมชายคนหนึ่ง มีรายงานว่าตำรวจได้รับบาดเจ็บ1นายด้วยฮะสุดท้ายก็มีการโค่นรูปเสลักษณ์ขึ้นมาก็เป็นความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นนะครับผมเคยเรียนหลายครั้งนะฮะว่าประเทศไทยถ้าไม่สามารถควบคุมโควิด -19 ได้ โอกาส ที่จะเกิดความรุนแรงเหมือนในฝั่งของสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นไปได้สูงมากและทุกอย่างกำลังหนักขึ้นตามลำดับนะครับและผมเรียนย้ำวันที่6 <coughs> นะครับ มิถุนายนพุทธศักราช 2563 เนี่ยนะครับเวลา ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไป เตรียมตัวเตรียมพร้อมให้ดีหลังจาก 6 มิถุนายนลากยาวเลย นะครับจะเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงย้ำเลยเฉพาะภัยธรรมชาติจะหนัก ตอนนี้ล่าสุดในประเทศไทยก็เริ่มมีการประกาศเตือนนะจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมีพายุเข้าและอาจจะมีฝนตกหนักรวมทั้งน้ำท่วมเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเห็นไหม บอกล่วงหน้าไว้ตั้งหลายวันตอนนี้มาเลยนะกรมอุตุเพิ่งประกาศเตือน ในขณะที่คิมจองอึนนะฮะประชุมโปลิสบูโรนะฮะย้ำใช้เศรษฐกิจพึ่งตนเองนะครับหลังความสัมพันธ์โซร้าวนะครับเรื่องของการโปรยใบปลิว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลางของพรรคแรงงานเกาหลีโดยเน้นย้ำถึงการพึ่งพาตนเองในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจขณะที่เปียงยางพยายามกดดันเกาหลีใต้ยับยั้งกิจกรรมของผู้ลี้ภัยมักจะส่งบอลลูนขึ้นไปโปรยใบปลิวโจมตีนะครับระบอบคิมข้ามพรมแดนซึ่งเขาก็เป็นมาตรการการตอบโต้กัน ระหว่างทั้งสองฝ่ายหลังจากที่ปล่อยให้ภาคเอกชนเนี่ย ขึ้นบอลลูนโจมตีเกาหลีเหนือ ในขณะที่เยอรมนีมึนตึ๊บฮะ ประพันธ์สัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยช่างสลับซับซ้อนหลังทรัมป์สั่งถอนทหารอเมริกันกว่า1 ใน 4 จาก แดนดรอยส์นะครับคาด เพราะไม่ปลื้ม เมอร์เคิลนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว AP นะครับรายงานว่าจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับออกคำสั่งให้ กองกำลังอเมริกันโยกย้ายกำลังทหารจำนวน 9,500 นายออกจากเยอรมนีภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ทำให้ รัฐมนตรีต่างประเทศ ไฮโคมัสนะครับของเดนดรอยนะครับออกมาบ่นพึมพำว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติช่างสลับซับซ้อนเหลือเกินนะซึ่งที่ผ่านมาในเยอรมันถูกเชิญให้ไปประชุม การประชุม G7 ที่สหรัฐอเมริกาแต่เธอปฏิเสธนะเพราะว่าสหรัฐอเมริกากำลังเกิดโควิด -19 ระบาดอย่างหนักเธอไม่ไปทรัมป์ถอนทหารเลย นะครับในขณะที่ทั่วโลกต่างประท้วงการเหยียดสีผิว นะฮะทรัมป์ทวิตยับม็อบในวอชิงตันบางตา นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าผู้ประท้วงนับหมื่นคนยังคงชุมนุมกันอย่างสงบเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม ด้านเชื้อชาติในหลายเมืองทั่วอเมริกัน รวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยนะครับภายหลังการตายของจอร์จฟลอยด์ชายอเมริกัน แอฟริกันสัญชาติอเมริกันระหว่างการควบคุมตัวของเจ้าตำรวจผิวขาวเมื่อในช่วงปลายเดือนที่แล้วขณะที่ทรัมป์ทวิต เรียกแขกฝูงชนในวอชิงตันดีซีน้อยกว่าที่ผมคิดมาก เนี่ยก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรขึ้นในขณะที่ มินิเอโปลิสนะครับก็เตรียมยุบสำนักงานตำรวจเส้นจับตายจอร์จฟลอยด์ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าสภาเมืองนะครับมินนิเอโปลิสนะครับมีมติยุบสำนักงานตำรวจเพื่อเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปครั้งใหญ่ นะครับหลังการเสียชีวิตของหนุ่มผิวดำจอร์จฟลอยด์กลายเป็นชนวนให้ชาวอเมริกันทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาลุกฮือประท้วงพฤติกรรมการเหยียดเชื้อชาติในหมู่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายก็เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุเลยเป็นที่มาของการชุมนุม ในขณะที่เจ้าที่ดูแล <coughs> เจ้าที่แฉทรัมป์เรียกร้อง ทหารจำนวน 10,000 นายสกัดม็อบในวอชิงตันแต่บิ๊กทหารไม่เอาด้วย นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเคยบอกกับบรรดาที่ปรึกษาเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วว่าต้องการที่จะส่งทหารจำนวน 10,000 นาย เข้าประจำการในกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อยับยั้งการจลาจลในกรณีของการสังหาร จอร์จฟลอยด์ชายผิวดำแต่ปรากฏว่า รัฐมนตรีกลาโหมและผู้นำกองทัพไม่เอาด้วยข้อเรียกร้องของทรัมป์นะครับระหว่างการหารือที่ห้องทำงานรูปไข่แสดงให้เห็นว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาจวนจะส่ง ทหารติดอาวุธปราบม็อบในเมืองต่างๆอยู่มารอแต่ก็เกิดเสียงคัดค้านจากเพนทากอนตามมานี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะแต่ก็ส่งไปทั้งหมด 1,600 นาย นะครับแล้วก็มี อาสาสมัครทหารเนี่ยเข้าไปส่งไปนะครับในบราซิลฮะโควิด -19 ก็ยังอ่วมฮะติดเชื้อเฉพาะ ทั่วโลกก็จ่อขึ้น 400,000 ตอนนี้ตัวเลขทะลุนะฮะ7ล้านเข้าไปแล้วนะฮะอย่างที่ผมเรียนเนี่ยตัวเลขผมประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 9-10 ล้านใครไม่เชื่อนะครับหลังวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2563 เนี่ยซึ่งมี 1.5 ล้านคนตอนนี้ 7 ล้านกว่าเข้าไปแล้วนะผมประเมินไว้ในเชิงสถิติว่าแบบนี้ยาวๆแบบนี้ 16-25 ในเชิงสถิติงานนี้ จะต้องมีคนติดเชื้อมากกว่า 9-10 ล้านคนตอนนี้ 7 ล้านกว่าแล้วนะ ไปเร็วนะจากล้านห้าขึ้นไป 7 ล้านกว่าขึ้นไปปึ๊ดๆเลยมีโอกาสขึ้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในขณะที่บราซิลยังอ่วมมายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ส่อดับ 400,000 โอเปก เห็นพ้องลดกำลังการผลิตต่อสู้โควิด -19 นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกนะครับ อยู่ที่ 400,000 คนนะครับโดย ลาตินอเมริกายังเป็นพื้นที่ติดโควิด -19 มากที่สุดขณะเดียวกันประเทศผู้ผลิตน้ำมันยังพ้องขยายมาตรการการลดกำลังการผลิตเพื่อชดเชยราคาที่ทรุดลงจากผลกระทบจาก โรคโควิด -19 นะทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นบางคนถามน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเพราะอะไร เพราะเขาลดกำลังการผลิตเพราะที่ผ่านมามันต่างคนต่างผลิตแต่ทำให้ราคาน้ำมันถึงขั้นติดลบเลยนะคนรวยน้ำมันก็เป็นคนจนเขาก็เลยลดการผลิตให้น้ำมันมันพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจของโลกเริ่มดีประเทศต่างๆเริ่มมีการคลายล็อกและมีการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นทำให้ราคาน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้นตามลำดับ ในขณะที่นิวซีแลนด์ฮะประกาศชัยชนะไม่พบผู้ป่วยโควิด -19 หลงเหลือนะครับ กลับสู่วิถีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์บอกว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ได้สิ้นสุดลงแล้วในประเทศของเขาเตรียมยกเลิกข้อจำกัดต่างๆเหลือไว้เพียงมาตรการการควบคุมพรมแดนเท่านั้นซึ่งนับเป็นชาติแรกๆนะครับในโลกที่ออกมาประกาศนะครับชัยชนะเหนือโควิด -19 นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่สำคัญวันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจตัวที่ว่าจีนประกาศ เตรียมดันวัคซีนโควิด -19 เป็นสินค้าสาธารณะของโลก นะครับ ทางการจีนยืนยันเตรียมผลิตโควิด วัคซีนโควิด -19 กลายเป็นสินค้านะครับสาธารณะของโลกนะครับวัคซีนของประชาชนทุกคน นะครับ สำนักข่าวซินหัวของจีนระบุว่าเจ้าที่อาวุโสของจีนมีแผนเตรียมทำให้วัคซีนโควิด -19 นะครับโรคติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่กลายเป็นสินค้าสาธารณะของโลกหลังจากที่การวิจัยและการทดลองคลินิกประสบความสำเร็จและพร้อมงานใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนนะครับแถลงข่าวที่กรุงปักกิ่งว่าควรเสริมสร้างความร่วมมือ ระหว่างประเทศในการพัฒนานะครับการทดลองทางคลินิกการใช้งานวัคซีนโควิด -19 ให้แข็งแกร่งอย่าง ยิ่งขึ้นโดยระบุว่าการพัฒนาวัคซีนควรมุ่งให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยความมีประสิทธิภาพและความสามารถเข้าถึงได้ นะครับตามข้อมูลปกขาวของจีนที่ว่าด้วยโควิด -19 เป็นปฏิบัติการของจีนนะครับ China in Action ที่ระบุว่าปัจจุบันมี การอนุมัติให้นักวิทยาศาสตร์จีนและต่างชาติมุ่งมั่นทดลองการพัฒนาวัคซีน อย่างมีความหวังวัคซีนโควิด -19 กลายเป็นสินค้าสาธารณะทั่วโลกนั่นหมายถึงวัคซีนโควิด -19 จะกลายเป็นวัคซีนของประชาชนทุกคน ฟังดูแบบนี้คนก็งงคนที่บอกว่าเชื่อจีนเป็นคนสร้างสถานการณ์ขึ้นมานี่ไงจีนผลิตวัคซีนได้แล้ว นะครับนั่นหมายความว่าจีนจะเอาขายแบบทั่วโลกเลยไม่ใช่ขายธรรมดา นะครับถ้าดูในเชิงข่าวในเชิงประกาศนี้เอามาทั่วโลกสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มาที่เรื่องเหตุการณ์จอร์จฟลอยด์นะครับในสหรัฐอเมริกากำลังบานปลายฮะเพราะว่า รีพับลิกันกับเดโมแครตกำลังมีการเดินสายหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา การเดินสายหาเสียงของรีพับลิกันและเดโมแครตครั้งนี้ นะครับเกี่ยวข้อง กับเรื่องการตายของจอร์จฟลอยด์ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วมีการหยิบยกเรื่องของจอร์จฟลอยด์มาเป็นประเด็นทางการเมืองมีการขนม็อบคนดำออกมาต่อต้านฝั่งรัฐบาลนะครับฝั่งขวาของทรัมป์เนี่ยก็มีการส่งทหารเข้าทำการปราบปรามฝ่ายขวาทรัมป์ก็เป็นฝ่ายขวาก็เข้าทำการปราบปราม เดโมแครตนะครับกับรีพับลิกันจึงจัดหนักกันอย่างเต็มรูปแบบ นะในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับนั่นหมายความว่าจะยาวอีกไหมจะยาวไปเรื่อยๆฮะ ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เป็นการเลือกตั้งเป็นการต่อสู้เรื่องของการเลือกตั้งตามหลักที่เขาใช้เรียกว่าชาตินิยมเลือกตั้งอะไรประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเมื่อไหร่3พฤศจิกายนพุทธศักราช2563นะครับที่จะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องสถานการณ์ภัยธรรมชาตินะครับผมเรียนย้ำนะหลังวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เนี่ยจะเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้น ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองในประเทศไทยเราแก้ไขปัญหาอะไรไปบ้างเราวางหลักที่ชื่อว่ายุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย พอวางหลักนี้ไปปุ๊บส่งผลทำให้สังคมเศรษฐกิจและการเมืองเรานิ่งจนได้รับคำชมเชยจากอารยประเทศไปทั่วโลกเลย นะครับแต่ประเทศไหนไม่สามารถคุมได้ท่านผู้ชมสังเกตดูฮะมันจะเกิดม็อบตามมาตามมาตามมามันเข้าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองยิ่งประเทศไหนจะมีการเลือกตั้ง ก็จะมีการฉกฉวยจังหวะนั้นเข้าสู่กระบวนการปลุกปั่นทางการเมืองทันทีเรื่องจอร์จฟลอยด์ก็กลายเป็นเรื่องของการต่อสู้ ระหว่างการเมืองในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีระหว่างโจไบเดนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเรื่องของวัคซีนตอนนี้เป็นยังไงมีคนถามผมว่าไม่ได้คุยเรื่องวัคซีนบ้างหรือเปล่าอังกฤษบอกว่าจะผลิตวัคซีนเสร็จในเดือนกันยายน สหรัฐอเมริกาบอกว่าจะผลิตเสร็จภายในปี 2563 คือราวปลายปีจีนโผล่ขึ้นมาบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่ยังไม่มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการตอนนี้ก็ทดลองในมนุษย์แล้วเหมือนกัน ประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับวัคซีนมันคืออะไรวัคซีนคือยารักษาผมเคยเรียนหลายครั้งว่าโควิด -19 ยังคงจะอยู่กับเราต่อไปอีกยาวฮะวัคซีนก็เป็นยารักษาตอนนี้ตายไปเท่าไหร่ฮะตายไปทั่วโลกติดเชื้อทั่วโลก 400,000 ผมประเมินในเชิงสถิติของผมเองนะ ของผมเองก็เรียนหุ้นส่วนว่าคนจะติดอยู่ประมาณ 9-10 ล้านคนหลังจากวันที่ 25 เมษายนพุทธศักราช 2563 ตอนนั้นก็ติด 1.5 ล้านตอนนี้ทะลุมา 7 ล้านกว่าเกือบละอีกล้านกว่าคนเนี่ยก็ทะลุตามเป้าหมายที่ผมประเมินในเชิงสถิติไว้ประมาณ 9 ล้านคนโดยประมาณ นะครับ ตอนนี้ การที่จีนออกมาบอกว่าจะให้เป็นวัคซีนสาธารณะของโลกนั่นหมายความว่าไงราคามันจะถูกลง นะครับตอนแรกเป้าหมายในเชิงสถิตินะครับในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่เขาเปิดไว้ฮะหนึ่งหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเนี่ย โดย3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ ต้องทำให้สภาวะเศรษฐกิจของโลกเกิดความปั่นป่วนไม่เกิดสงครามความรุนแรงเรียกว่าสงครามโลกครั้งที่3หรือเกิดสงครามไวรัสซึ่งเขาตัดสินใจเกิดสงครามไวรัสพอเกิดสงครามไวรัสใครได้ประโยชน์ ประเทศที่ล่มสลายทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เพราะที่ผ่านมาการพิมพ์ธนบัตรเนี่ยไม่มีการเอาทองไปค้ำประกันทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปเกิดความวุ่นวายยุโรปจะทำแบบนี้ทุกครั้งสหภาพยุโรปทำแบบนี้ทุกครั้งตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์สมัยสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2และสงครามไวรัสพอเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อไหร่จัดสงครามขึ้นมาเพื่อให้ตัวเอง มีความชอบธรรมเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ มีความชอบธรรมในการจะก่อเกิดสงครามโดยหลักเขาชื่อหลักชาตินิยมนะครับนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะรู้แล้วก็ควรจะเข้าใจกับมันนะครับตอนนี้เรื่องวัคซีนเขาก็มีเป้าหมายจะขาย <coughs> วัคซีนนะครับไปทั่วโลกแต่จีนหักบอกว่าตอนนี้จะขายวัคซีนในราคาถูกเป็นพื้นที่สาธารณะนั่นหมายความว่า สิ่งที่มหาอำนาจวางกันไว้ หักกันไปหักกันมาหักกันมาหักกันไปเรื่องของวัคซีนสรุปสิ่งที่ตามมาเราจะได้วัคซีนที่ราคาถูกลง นะครับนั่นหมายความว่าอังกฤษก็จะผลิตกันยาก็จะออกแล้วนะสหรัฐอเมริกาก็จะออกเหมือนกันนะ ออกเหมือนกันก็คือหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันที่3พฤศจิกายนพุทธศักราช2563 ตอนนี้จีนหักว่าจะทำให้ได้จะทำให้มันถูกกว่านะในประเทศไทยก็มีการศึกษาเหมือนกันนะผมเคยเรียนว่าไทยต้องศึกษา เพราะอย่างไรก็ตามอย่าไปยืมจมูกคนอื่นหายใจไทยก็บอกว่าประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้กำลังทดลองในมนุษย์ว่าสามารถทำได้จริงหรือไม่ตอนนี้แต่ละประเทศนะร่วมกันในการศึกษา เรื่องของวัคซีนโควิด -19 องค์การอนามัยโลกนะครับได้มีการทำการวิจัยเรื่องนี้อย่างเต็มรูปแบบนะสิ่งนี้เกิดขึ้นคืออะไรฮะมันกำลังสู้กัน นะ ระหว่างมหาอำนาจและเอาเรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องผลประโยชน์ทำไมวัคซีนต้องเป็นผลประโยชน์ด้วยท่านผู้ชมคิดดูฮะประชากรของโลกมีอยู่ 7,000 ล้านคน 7,000 ล้านคนครึ่งหนึ่งของ 7,000 ล้านคนเนี่ย นะครับต้องการใช้โควิด -19 ถ้าใช้โควิด -19 ครึ่งโลกเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่ามันจะมีเงินมูลค่าเท่าไหร่มากกว่าอาวุธเท่าไหร่ นะครับขณะเดียวกันบางคนบอกโอ้ยเนี่ยแค่ยาก็พอแล้วยาเท่าไหร่ซับเนี่ยคนป่วยณปัจจุบันตอนนี้มีคนป่วย7ล้านกว่า7ล้านกว่ากับ 4,500 ล้านท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันไอ้คนที่ป่วยไปมันก็ต้องการวัคซีนเหมือนกันก็กลับมาที่เดิมนั่นหมายความว่าเรื่องของวัคซีนมันเป็นสงครามไวรัสเท่านั้นใครจะก่อเหตุก็แล้วแต่สุดท้ายมันเป็นเพียงสงครามมหาอำนาจนะที่เขาสู้กันเพื่อหวังผลประโยชน์โดยแต่ละประเทศยึดประโยชน์ของประเทศเขาเป็นสำคัญนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะฮะถ้าเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราว่าเราควรจะปรับตัวอย่างไรจึงเป็นที่มาของยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยกย่องไปทั่วโลกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย